สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง YouTube ทรัพย์ศุภชัยนะครับผม พืชผล นี่ครับวันนี้ก็อยู่อาณาจักรเสี่ยนัทนะ
เดี๋ยวเอาข้างหลังรถไปให้หมดเลย
นี่ เอาอะไรของเขา
เอาหมด
นี่ครับ
เดียวนี่นะ
อยู่อาณาจักร สอแท็กเตอร์ครับ โอ้โห อาณาจักรเสี่ยนัทครับ นี่เป็นแมคโครซิ่ง โอ้มีหมวกด้วยนะ นี่ครับสอแท็กเตอร์ นี่ไฟปิ๊บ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  อันนี้เป็นอะไรเดี๋ยวจะประกอบครับบอก วันนี้เรายังลำอยู่นะจะไปถึงชลบุรีตอนไหนไม่รู้ไหลไปเรื่อยเลยเดี๋ยวนี้ โอ้นี่ครับ เจ โอ แปด สี่ ครับ
ครบนะครับชอบเบรกอยู่ครบนะครับ
ไปยืมยางเสี่ยนัทใส่ก่อนได้ไหมเนี่ย โอ้ยางครบๆเลยอะ ดูดิครับ รถไม่ได้ใช้รถใช้งานน้อย เฮ้ยยางเส้นนั้นใช้ได้ป่ะเนี่ย เดี๋ยวเราดูนะไม่รู้ได้เปล่า นี่ครับอยู่อาณาจักรเสี่ยนัทโอ้ อลังการ เท่าคันเคทีเลย เอ้ยไม่ใช่นี่หว่าเจ้าอินซีโอ้ เจ้าอินซีวางหัวไฮเทค เบรกลม สาม เอ็ม ช่วงล่าง สาม เอ็ม อืมไม่ใช่ครับทีเป็นเจ้าอินซี ไปดูดีๆ ยัง โอ้
นี่ไง
นี่ครับ
นี่เทียมเส้นนี้ดูดิ
เส้นนั้นไม่ใช้ได้ไหมนะ ระเบิดหมดเลยป่ะ
ไม่รู้ยังไม่ยังไม่ดูเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะงัดดูอยู่
เส้นไหนนู่นน่ะนะ
เออ ฮะ
ระเบิด
ระเบิดทุกเส้นเลยเหรอ
วีระตุ้ม
ใช้ไม่ได้เว้ย นี่ครับโอ้เป็นหัวสองตอนนะท่านผู้ชม
อันนี้อันนี้คัน คันคันคันของคันนี้ใช่ไหมคันแรกใช่ไหม
เออทำไป
อันนี้เปลี่ยนเครื่องเลยเหรอ
กำลังจะเปลี่ยนกำลังจะถอด
จะเอาเครื่อง
อืมเอาเครื่องข้างในเครื่องเดิมมัน
นี่ กิ๊บนะ
อันนี้เครื่องอันไหนอันนี้เครื่องอันไหน
คันนี้ขายไหมครับเสี่ย
ยืมคันนี้มาใส่
คันนี้ขายไหมเนี่ย
ขายหมด
ไหน
คันนี้
คันนี้
ขายหมด
ก็สู้ราคาก็เอาสู้ราคาก็เอา
ขายเปล่า เท่าไหร่เท่าไหร่บอกเลยเท่าไหร่
เอาเครื่องเหรอ
ไม่ทั้งคันนี่เท่าไหร่ เขาจะถามว่าสู้ราคาไหม เผื่อจะ ลงไปไงเผื่อมีคนมาดู
โอ้ยมันตอเหลียนใจมันจะขาดนั่นน่ะ
นี่อยากทำงานแล้ว
ไม่ขายคันนี้ไม่ขายแล้วขายคันนี้จะขาย
ไหน
จะปั้นคันนี้ขาย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันครับทางนี้ในเวอร์ชันใหม่
ให้มันเปลี่ยนบูมเหรอเปลี่ยนเปลี่ยนบูม
คันนี้ คันนี้จะใส่เครื่อง อี สิบสาม ซี ครับ
บูมเดิมมันไหม
ฮะ เดิมเดิมเดิม
อันนี้มันเปลี่ยนไม่ใช่ไหม
เออแต่เนี่ยเปลี่ยนมา
เปลี่ยนจาก อันนี้มันอันรุ่นเดียวกันนี่
อ่าใช่เอาเอาบูสามศูนย์มาใส่
เออ
เดี๋ยวนู้นเดี๋ยวจะยกเครื่องไปคืนมันแล้วก็ปั้นประกอบขาย
ไอ้ตรงนั้นแตกอะ
นะ
ยาง แตกไหม
ไอ้ร้านท็อปครับ
ไม่รู้น่าจะแตก
นะ
จากนั้นก็จะพอประกาศขายนะครับร้าน
อืมแต่จะจะขายจะขายแล้วเราไฟ ว่าจะถอดออก
ร้านร้านท็อปอยู่ไหนท็อป ร้านท็อปใช่ไหมวะ
เออร้านทอง เดี๋ยวนี้จะใส่
แหมแต่พลมายกยางหน่อยดิล่ะ
จะใส่แก๊สญี่ปุ่น ก็จะขายใส่แก๊สไง เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนยกยางเส้นไหนเส้นนั้นมันระเบิด
เส้นล่างนะ
เออน่ะเส้น
เส้นไหน
สิบเอ็ด อาร์ น่ะ
มันมีสองเส้นได้อยู่ข้างล่าง
แต่ลองยกดูดิเนี่ยน้ำมันเก่าเนี่ยไปขายเนี่ย
เอาไปขายไหนล่ะมีแต่น้ำ
อ่ามีแต่น้ำ ให้กูสามร้อยถึงว่า อยู่อย่างนั้นนี้
มันจะขึ้นยังไงวะนี่ ไหนน้ำมันตรงไหนที่เอาให้พี่โอ่ง
นี่แหละ
เดี๋ยวปลุกรถพี่โอ่งขึ้นมาก่อน
โอ้ ที่หายปลุกโลกกันคืนกันเถอะ
หาว่าเขาหลับ อันนี้แหละเดี๋ยวอ้อมไปขึ้นฝั่งนู้น
ไปทางนู้นนี่
ก็มีเหมือนเดิมอยู่แหละ เหมือนเดิมที่เคยมาดูอ่ะไม่ได้อยู่เหมือนเดิม
เหมือนเดิมอันไหนที่เคยมาดูเสียต้นเข้ามาดูแล้วบ่
แต่ว่าเส้นนี้มันระเบิดนี่ก็เจาะยาง
ดูกันครั้งที่แล้วไง
เส้นไหน
เนี่ยแหละเส้นหลัง
และอย่างนี้นะ
เออเส้นที่สองนี่ระเบิด
เนี่ยนะ
เส้นที่สามไม่รู้ อ่าแล้วจะไม่ปิดไลท์ทีอ่ะ
อู้